สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้ครับจัดหนักจัดเต็มเหมือนเช่นเคยครับกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้วันนี้ประชาสัมพันธ์กับโปรแกรมกีฬากันก่อนนะครับเดี๋ยวที่เราจะรายงานนะครับมีทั้งฟุตบอลหญิงรุ่นใหญ่นะฮะวันนี้เจอกับมองโกครับมาดูว่าจะยิงได้กี่ประตูนะฮะเพราะว่าอินเดียยิงไป13ลูกก็จะเป็นการช่วงชิงสำคัญด้วยนะครับต้องยิงประตูเยอะกว่าอินเดียครับเพื่อกุมความได้เปรียบเพราะว่านัดสุดท้ายไทยกับอินเดียคู่คี่สูสีแน่นอนเป็น2ทีมที่จะแย่งกันเข้ารอบครับเพราะว่าเอเชียนคัพหญิงเนี่ยเอาเข้ารอบเพียงแค่ทีมเดียวจาก5ทีมนะฮะฉะนั้นอันดับหนึ่งเท่านั้นจะได้เข้ารอบแล้วเป้าหมายเราคือสูงด้วยเป้าหมายเราอิเคดะบอกว่าคือการกลับไปสู่ฟุตบอลโลกให้ได้สำหรับฟุตบอลหญิงไทยนะฮะฉะนั้นแล้ววันนี้เวลา 19:30 น.ลุ้นกันแล้วก็มีช่วงเวลาตี 2ด้วยนะตี 2วันนี้นี่มีวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกชุด U19 นะฮะน่าติดตามเหมือนกันเดี๋ยววิเคราะห์พูดคุยกันทั้งคืนแล้ววันนี้ฉะนั้นแล้วติดตามฟุตบอลหญิงด้วยเราพยายามรายงานข่าวสารนะเพราะว่าข่าวสารค่อนข้างน้อยหน่อยคือความสนใจก็จะน้อยกว่าฟุตบอลชายแต่ว่าถ้าใครได้ดูจริงๆเนี่ยหลังๆฟุตบอลหญิงเล่นมันนะฮะคืนนี้ดูกันมองโกเลียกับไทย 19:30 น.พูดถึงความเป็น Japan Way นะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ใช่ทางขนานเท่าไหร่นักจริงๆเข้าใจแหละ Japan Way ไม่ใช่แค่โค้ชนะรวมถึงทั้งระบบด้วยเข้าใจดีฮะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะมาในทิศทางที่ว่าใช้ way ของญี่ปุ่นใช้บุคลากรญี่ปุ่นเข้ามาเพื่อที่จะผลักดันฟุตบอลไทยนะใน3รุ่นไม่ว่าจะเป็นบอลหญิง U23 และก็ชุดใหญ่นะหลายๆคนก็เรียกร้องว่าU17 น่าจะใช้ญี่ปุ่นด้วยจะได้เต็มระบบนะเอาไปมาก็คงไม่ใช่สิ่งที่จะขนานกันได้นะฮะเพราะว่าตอนนี้สมาคมก็ประกาศเป็นทางการแล้วอย่างที่เรารายงานข่าวไปก็คือการปลดทากายุกินิชิกายะนะฮะนี่คือการปลดเลยครับค่ายกเลิกสัญญาล้านกว่าๆก็ถือว่าอยู่ในราคาที่พอฟังนะไม่ได้เยอะมากทำให้สมาคมยกเลิกสัญญาทันทีเพราะว่าเห็นฟอร์มของนิชิกายะแล้วว่าไปต่อไม่ได้นะครับหลายคนก็บอกโอ้ยทำไมไม่ให้โอกาสอุ่นเครื่องนะ5นัดนะอันนี้คือผู้ใหญ่ก็รอไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าโปรแกรมของเรานะฮะสำคัญเลยคือซีเกมนะดูท่าแล้วนะฮะมีการพูดคุยกันใช้คนไทยน่าจะเหมาะสมกว่านะฮะกับบริบทในการเจอกับอาเซียนต่างๆนานาเพราะว่านิชิกายะแกก็ลองตัวทุกเกมเหมือนกันก่อนหน้านี้ใช้ที1น้อยนิดนะฮะใช้เน้นที2ที3เล่นดีใช่ไหมพอมาใช้ที1เต็มๆเนี่ยเล่นไม่ดีไปมากลายว่าแกไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเลยก็คงจะมองในมุมมองของอีกด้านหนึ่งว่าเล่นดีแต่แพ้มันบ่เท่ตอนแรกก็เท่อยู่ <laughs> ไปมามันบ่เท่นะก็บอกง่ายๆนะสมาคมก็บอกว่าผลงานไม่เป็นไปตามที่วางไว้นะแต่ชื่นชมนะในความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของนิชิกายะการปฏิบัติหน้าที่ได้ดีเสมอมาทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่การตกลงกันทั้งสองฝ่ายนะไม่มีปัญหาใดๆไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ใดๆแน่นอนสมาคมก็ขออวยพรให้ทีมงานทั้งหมดประสบความสำเร็จในทุกเส้นทางที่เลือกหลังจากนี้ฝ่ายเทคนิคและสมาคมจะมีการพิจารณาผู้ฝึกสอนใหม่และจะเข้ามาทำหน้าที่ได้ดีที่สุดต่อไปนะฮะซึ่งคนที่จะเข้าไปคุยก็คือโค้ชหวังธวัชชัยดำรงองตระกูลนะฮะใครที่ดูฟุตบอลไทยก็จะ รู้มือแกดีนะนี่คือเต็งหนึ่งเลยล่ะก็ลองดูนะใช้โค้ชไทยถ้าผลงานดีแล้วต้องสนับสนุนด้วยนะครับจริงๆไม่เสียหายเลยนะโค้ชระทุกวันเนี่ยผมบ่นผมก็บ่นแกในเกมนะผมยังไม่เคยแบบว่าไปดราม่าใส่แกหนักเลยเพราะว่าผมคิดว่าโค้ชระเนี่ยในมุมมองผมคนเดียวนะคุณอาจจะคิดเหมือนผมก็ได้หรือไม่ก็ได้คุมทีมได้ดีมากสไตล์ทุกอย่างนะครับแต่ปัญหาโค้ชระคือผู้เล่นที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันพอซีเกมโอ้โหจัดหนักจัดเต็มนะฮะแต่พอชิงแชมป์เอเชียได้ตัวที2ที3ไปอ่ะทีนี้ใครมันจะไปทำทีมประสบความสำเร็จได้แบบนั้นคือให้โอกาสต้องให้โอกาสให้สุดไปเลยเดินหน้าให้สุดไปเลยถ้าโค้ชวางทำก็สนับสนุนเรื่องตัวผู้เล่นแกนะฮะทุกคนต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่าให้สิ่งที่ผ่านมามันมาหลอกหลอนเราอีกเลยผมถามว่าเป็นคุณคุณทำได้ไหมไทยไม่ใช่ญี่ปุ่นนะฮะที่จะหมุนเวียนผู้เล่นกันเป็น2ชุด3ชุดทุกวันนี้ญี่ปุ่นเนี่ยใช้สำรองนี่ตบเอเชียสบายจะบอกให้มันต้องสร้างรากฐานยาวๆกันไปนะหวังว่าสิ่งนี้จะไม่ใช่สิ่งที่ฉาบฉวยเพียงเท่านั้นไม่ใช่จบภารกิจซีเกมแล้วปล่อยปละละเลยนะฮะสำคัญที่สุดคือเอเชียได้ข่าวว่าโค้ชโชคจะเข้ามาร่วมมือด้วยนะฮะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะเคยทำงานกับพี่โก้มาแล้วด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะครับเราอาจจะไม่ค่อยโอเคนะเห็นว่าเป็นโค้ชญี่ปุ่นแล้วไปปลดไปอะไรเงี้ยแต่ว่าแฟนๆที่อื่นอย่างแฟนๆอาเซียนโดยเฉพาะแฟนๆสิงคโปร์ที่เคยใช้บริการของนิชิกายะมาเนี่ยเขารู้สึกเห็นด้วยกับทีมชาติไทยนะเพราะเขาเองเคยใช้นิชิกายะมาก่อนซึ่งตอนคุมสิงคโปร์ถือว่าแย่มากแฟนๆอาเซียนนะฮะต่างแสดงความคิดเห็นนะโดยเฉพาะแฟนสิงคโปร์ว่าโอเคแล้วใช่เลยเพราะคนสิงคโปร์เคยวิพากษ์วิจารณ์นิชิกายะไว้ก่อนนะผมไปอ่านมาแล้วคือเขาวิจารณ์ไว้ในกรณีว่านิชิกายะเนี่ยทุกคนรู้ความผิดพลาดของเขาดีเขาตั้งใจจะเป็นเหมือนนักแข่งรถแม้ว่าเขาจะไม่ใช่นักแข่งรถก็ตามง่ายๆเลยเขาคือคนประเภทที่ขับรถเก่งเท่านั้นคือขับเขาเปรียบเปรยแบบนี้และก็ปัญหานิชิกายะที่สิงคโปร์เจอนะฮะสิงคโปร์บอกว่านิชิกายะไม่น่าจะมีความรู้ด้านยุทธวิธีเขาพยายามอย่างหนักแต่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่มีประสบการณ์ในนานาชาติเขาเป็นตัวเลือกที่ไม่ถูกต้องแล้วก็สำคัญการคัดเลือกทีมของเขาไม่ได้แย่เกินไปแต่เขาไม่เข้าใจชัดเจนว่าสิ่งนี้จะส่งผลต่อสนามการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแผนการเล่นหรือฟุตบอลในภูมิภาคนี้ในที่สิงคโปร์เนี่ยนิชิกายะไม่คล่องภาษาอังกฤษต้องพึ่งพาผู้ช่วยโค้ชในการสื่อสารซึ่งนั่นคือปัญหาด้านภาษาเป็นอุปสรรคแล้วก็ไม่ใช่ในทางที่ถูกต้องสำหรับสิงคโปร์นะตอนนั้นสิงคโปร์ก็งงว่าไทยทำไมดึงนิชิกายะเข้ามาก็อย่างที่บอกว่าที่ดึงเนี่ยเพราะกายะมีความคุ้นเคยกับอิชิอิอิชิอิเลือกมาเองนะครับฉะนั้นปลดกายะเนี่ยไม่รู้ว่าอิชิอิจะรู้สึกยังไงบ้างนะตอนนี้ไม่รู้ใจเลยซึ่งแฟนๆเนี่ยสิงคโปร์พูดว่าสมาคมไทยไม่เห็นหรือไงว่าเขาทำงานกับสิงคโปร์เป็นแบบไหนภายใต้การบริหารของเขาสิงคโปร์ทำได้แค่เสมอกับปาปัวนิวกินีและก็หมู่เกาะโซโลมอนเท่านั้นเนี่ยเขาเหมือนอยากเลียนแบบทีมชาติญี่ปุ่นแต่ความผิดพลาดคือประเทศไทยไม่ใช่ญี่ปุ่นนะเนี่ยฮะแฟนสิงคโปร์ท่านนี้บอกว่าหวังว่าคุณคงไม่มาสิงคโปร์อีกนะเนี่ยฮะก็ยังไงก็แล้วแต่นะฮะจะถูกจะผิดยังไงขอให้นิชิกายะประสบความสำเร็จต่อไปวันนี้ไม่สำเร็จวันหน้าอาจสำเร็จได้พูดถึงความสำเร็จของไทยญี่ปุ่นแล้วนะก็นี่คือ ดีลที่ไม่สำเร็จเช่นเดียวกันนะครับสำหรับดีลของ BG ที่ส่งนักเตะไปยังต่างแดนหลายคนหลายท่านไม่ว่าจะเป็นเจริญศักดิ์วงกรเอกนิษฐ์ปัญญาชนพัฒน์บัวพันธ์ธวัชชัยอินประโคนทิติพัฒน์นะฮะนันทิพัฒน์ใจมั่นวิทยวัฒน์ธนกิจละออไขก็ส่งไป8คนตอนนี้กลับมาแล้ว6นะฮะโปรเจกต์ของ Rabbit to the Moon ไม่ประสบความสำเร็จนักเตะจาก BG ไปแล้วโอกาสน้อยนะครับแม้จะเป็นเบอร์ใหญ่อย่างเอกนิษฐ์ปัญญาหรือเจริญศักดิ์วงกรก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะฮะปัญหาหลักๆในเจลีกก็โอกาสของเจริญศักดิ์นะฮะความไว้เนื้อเชื่อใจของปาปัสขนาดว่าลงไป1เกมยิง1แอสซิสต์1ยังไม่โดนอกโดนใจเลยก็เป็นนักฟุตบอลประเภทขนานทางตรงนะฮะวิ่งเร็วเหมาะสำหรับเกมโต้กลับซึ่งในเจลีกก็ไม่ได้มีสถานการณ์แบบนั้นบ่อยๆเท่าไหร่นักแต่เขา บอกว่าตัวเขาเองนะเจริญศักดิ์บอกว่าได้อะไรมากมายเลยนะสำหรับเขามันมีแต่ได้กับได้ได้เห็นฟุตบอลที่พัฒนาในทุกๆด้านได้ยืนดูด้วยตาตัวเองในจุดนี้ฉะนั้นเขาจะต้องกลับมาแน่นะแล้วก็ช่วย BG ครั้งนี้ให้คว้าแชมป์ในประเทศให้ได้รวมถึงเอกนิษฐ์ปัญญาครับเอกนิษฐ์นี่ปัญหาผมมองเลยว่าอาจจะขาดความมั่นใจนะแล้วก็สไตล์ไม่เข้าขาบางทีเขาโดนจับไปยืนตำแหน่งที่สูงเกินไปอะไรเงี้ยนะตั้งแต่อยู่เรสละนะบรรจังหวะไม่บรรจบสักทีส่วนอีก2คนอินประโคนแล้วก็ชนพัฒน์นี่ก็ยากที่จะเอาชนะใจกุนซือญี่ปุ่นได้ก็ถือว่าเวของ BG ที่มาญี่ปุ่นไม่ค่อยประสบความสำเร็จแต่สำหรับเวของเมืองทองนะฮะที่ประสบความสำเร็จเรื่อยๆเนี่ยต้องรอดูปรเมศ อาจวิไลหรือสุภโชคสารชาตินะผมถือว่าสำเร็จแล้วนะสุภโชคนะเพียงแต่ว่าจะพาทีมไปถึงขั้นไหนเท่านั้นเองจะโดดเด่นถึงขั้นชนาธิปที่เป็นนักเตะยอดเยี่ยมหรือธีราทรที่คว้าแชมป์เจลีกได้หรือเปล่าอันนี้เวลาจะพิสูจน์พวกเขาเองคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยโดยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
ไลค์กด Subscribe ให้ผมแน่เด้อจ้าผมสิบ่ลืมบุญคุณหลายกดแน่แน่อาจารย์